สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ Electrolux ฝาหน้านะครับ อาการนะครับเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ หรือว่า บางทีก็ติดบ้างนะครับ บางทีก็ ไม่ติดนะครับ เป็น 5.5 กิโลนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยตัวหน้าปัดมานะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ ก็สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ
โต๊ะบางทีมันไม่ตรงมันต้อง
ก็เปิดตัววงจรมานะครับทำการไล่ไฟนะครับ ตัวสายไฟจะเข้าตัวนี้นะครับ เข้า2เส้นเลยนะครับ แล้วก็เข้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์วอลลุ่ม หมุนตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวปรับตัวเลือกตัวเปิดปิดนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมลองเช็คไฟแล้วนะครับ ตอนนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ถ้าไม่มีล็อกใส่ไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ก็ ล
มันไม่มีรูเลยตัวเนี้ย
องเช็คไฟแล้วนะครับ
ด่าลูกโจ
มีล็อกป่ะ
ไฟ เข้า มาขั้วด้านบนเมื่อกี้นะครับ มาปกติ แล้วก็ เมื่อปรับสวิตช์ ก็วัดได้ปกตินะครับ คือ ตัวนี้นะเป็นขั้วสวิตช์ ถ้ามีการ หมุนเปิดเครื่องนะครับ ไฟก็จะออกมาที่ขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับ วนมานี่นะครับ แล้วก็ ผ่านตัว R ข้างบนนะครับ
ยาวกว่าเลยยังไม่ใช้ไม่ใส่ตัวข้างบน
แล้วก็เข้า มาที่วงจร
ตัวข้างบนก่อน
นี่ก็อีกตัวข้างบน
วงจร
ยาวกว่า
ลดแรงดันตรงเนี้ย ตัวนี้เป็น 400 โวลต์นะครับ คาปา 400 โวลต์ข้างบน โอเค แล้วก็ฝั่งไฟออก ผ่านหม้อแปลงขดลวดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาผ่านไดโอดให้มันเป็นไฟต่ำนะครับ ชุดตรงนี้มีปัญหา ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอาการเสียทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ตัวคาปาเสื่อมนะครับ ตัวฟิลเตอร์ คาปากรองกระแสนะครับ แรงไฟต่ำ ถ้าดูสังเกตดีๆมันจะ บวมๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ แค่นี้ก็พอจะรู้ว่ามันเริ่มมีปัญหานะครับ ก็ถ้ามันบวม จนแตกไปเลยนะครับ มันก็จะน่าจะเปิดไม่ติดเลย ตอนนี้คือบางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ตอนนี้คือ เปิดไม่ค่อยติดแล้ว ก็เลยส่งซ่อมนะครับ ส่วนวงจรอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ไฟไม่เสถียรอ่ะ ก็คือไฟเลี้ยงวงจรไม่เสถียรนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
นิดนึงก็ใช้ได้
นี่นะครับใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับ ตัวเดิมเป็น
นี่64น่าจะได้นะ
ตัวเดิมจะเป็น
อันนั้นเบีย
35 โวลต์นะกี่ไมโคร
ตัวใหญ่นี่
64ทำไมมันสั้น
ต้องบุ๊บบุ๊บอย่างนี้เลย
2020 นะครับ โอ้220 ไมโครนะครับ นี่นะครับใส่ตัวใหม่ไปใส่ไป 2,200 เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้เป็นตัว C ไฟเฉยๆไม่ใช่ตัว C สำหรับความถี่นะครับ ตัว C ความถี่ก็จะเป็นพวกไมโครน้อยๆนะครับ พวก0จุดอะไรเงี้ยครับ คือเวลาเปลี่ยนต้อง ค่าตรงเป๊ะนะครับ แต่สำหรับตัว C คาปาตัวจ่ายไฟเนี่ย ค่าไฟต้องเป๊ะหรือว่ามากกว่านะครับ ค่าไฟต้องเป๊ะหรือว่ามากกว่า ส่วนค่าไมโครเท่ากันหรือว่าสูงกว่าได้นะครับ น้อยกว่าไม่แนะนำ นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู
เพราะตึงกว่า
ต้องใช้ลังรองนะ
เนี่ยนี่บาน
เอ้าอีกตัว
อันนี้64
มีหลายกล่องเหรอ
มันมี63 64ไง
ผมเปิดเครื่องไปทางซ้ายนะครับ ใน ใช้เป็นโหมดปั่นนะครับส
เสีย
ปิน นี่นะมัน
เสียเลย
ต้มซ้ายตรงนี้นะ นี่ครับ สังเกตว่าไฟเหลืองๆนี่ติดแล้ว เดี๋ยวผมลองปิด มองเห็นปะ มองไม่ค่อยเห็นนะตรงนี้นะครับ ไฟ ก็ไฟตรงนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับ รอการสตาร์ท นี่นะ อันนี้เป็นโหมดปั่นแห้งนะครับ เดี๋ยว เราจะลองสตาร์ทนะครับ ว่าถ้าลองโหมดซักนะครับ มัน ถ้าเป็นตัวฟาน่าเนี่ยมันจะไม่ซัก มันจะไม่ได้ช่างผ้านะครับ มันจะเติมน้ำเลย มันก็จะไม่รู้ว่ามอเตอร์มันหมุนเนาะ ผมไม่ได้ต่อน้ำไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลอง ซัก ก็ลองปั่นแห้งนะครับ ก็ตัวมอเตอร์ มอเตอร์ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มอเตอร์ดูดน้ำทิ้ง ก็จะทำงานได้ยินเสียง นี่นะครับ ได้ยินเสียงไหม เป็นเสียงมอเตอร์ดูด น้ำออกนะครับ เนี่ยก็ได้ยินเสียงไอ้ตัวรีเลย์ ต่อให้มอเตอร์ทำงานนะครับ แต่รู้สึกว่ามอเตอร์เครื่องนี้จะเสียงดังนะครับ เลย พังหมดแล้ว
กดยัง ยัง
โอเคครับ นี่นะ วงจรผมจะไม่ไล่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมีการซ่อม วิเคราะห์ของฝาหน้าด้วยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไม่อยากรับฝาหน้านะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะหนักนี่หนวกหูนะหมุนดังฝาเปิดเสียงดังมากเลยเครื่องนี้ โอเคเดี๋ยวลองแค่นี้แหละ มันเสียงดัง
<laughs>
โอเคปิดสวิตช์นะครับ
เหมือนยกนิ้วให้นะเมื่อกี้
ก็ไม่มีอะไรเนาะถ่ายให้ดูนะครับ อาการ ประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆ เจอนะครับ Electrolux นะครับ เปิดเครื่องไม่ติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ มาเช็คภาคจ่ายไฟตรงนี้ก่อนไฟเข้าไหม ไฟเข้าผ่านสวิตช์มาไหมถ้าไฟผ่านสวิตช์มาสวิตช์ไม่เสียก็มาเช็ค R ตรงนี้นะครับว่า ไฟมันผ่านตัว R มาได้ไหมผ่านตัว R มาได้แล้วไปไหนต่อ มาที่วงจร switching ตรงนี้นะครับ วงจร switching ตรงนี้ วงจร switching ทำงานได้ไหม วัดไฟตรงนี้ก็ได้ 400 โวลต์300 ตัว C ตรงเนี้ย 300 โวลต์นะครับ แล้วก็ ไฟผ่านหม้อแปลงมาผ่านไดโอด bridge ไม่ bridge นะครับตอนนี้ผ่าน rectify diode มาตัวเดียวแล้วก็มาที่ตัว capa นะครับ มีไฟไหมผมไม่ได้วัดไฟนะจำไม่ได้ว่ากี่โวลต์ ก็น่าจะเป็น10 12 16ประมาณนั้นนะครับ 12 โวลต์ขึ้นเพราะว่ามันต้องเอาไปจ่ายให้รีเลย์ด้วยนะครับ ส่วนมันเอาไป ลดตัว regulate ตัวอื่นก็ว่ากันไปทีมาจ่ายให้ตัวไมโครก็น่าจะเป็นที่ 3 โวลต์หรือว่า 5 โวลต์นะครับ
ไปครับ
โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีการซ่อมฝาหน้ามา ลงให้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ